เริ่มต้นวางแผนการศึกษาบุตรนะฮะตั้งแต่อายุ 1 เดือนจนถึงมหาลัยนะฮะมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ฮะแล้วเราเนี่ยจะสามารถที่จะลงทุนนะเพื่อที่จะได้ผลตอบแทนนะมาวางแผนตรงนี้ได้ยังไงบ้างฮะวันนี้เรามาดูกันดีกว่าฮะ อย่างแรกเลยนะคือเราเนี่ยจะต้องกำหนดเป้าหมายการศึกษาของลูกของเราให้ได้ก่อนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตัวโรงเรียนนะฮะตั้งแต่ประถมมัธยมแล้วก็มหาลัยนะ ก็คือเมื่อกำหนดได้เรียบร้อยแล้วเราคือจะมาประเมินค่าใช้จ่ายกันได้นะแล้วก็มาสร้างแผนการออมนะแล้วก็ทบทวนนะเผื่อว่าถ้าเกิดอนาคตนะค่าใช้จ่ายมัน เพิ่มขึ้นกว่าที่เราคาดไว้นะหรือว่ามันต่ำกว่าที่เราคาดไว้หรือว่าตัว เงินออมของเราสามารถออมได้เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะก็จะต้องมารีวิวกันฮะ ซึ่งอย่างแรกนะอย่างที่บอกคือเราจะต้องวางแผนประเมินค่าใช้จ่ายกันก่อนนะว่าค่าใช้จ่ายมันจะประมาณเท่าไหร่นะแล้วก็เลือกกลยุทธ์นะในการลงทุนนะหรือว่าการออมนะเพื่อตอบโจทย์ในช่วงระยะเวลาต่างๆนะแล้วก็เปรียบเทียบการลงทุนนะ ประเมินนะว่าผลตอบแทนที่เราได้นะมันยังเป็นไปตามแผนอยู่หรือเปล่านะ อันนี้ก็จะเป็นการประเมินคร่าวๆนะฮะก็คือตั้งแต่ช่วงอายุ 1 เดือนถึง 3 ปีแรกนะค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่นะก็จะเป็นอาจจะพ่อแม่บางท่านนะไม่ได้เลี้ยงดูเองก็อาจจะฝากคนอื่นเลี้ยงนะหรือว่าพวกข้าวของต่างๆของเด็กนะงบประมาณนะก็จะอยู่ที่ประมาณ50,000 บาทถึง 100,000 นะต่อปีนะแล้วก็พอช่วงอายุ 3 ปีถึง 6 ปีนะก็จะเริ่มมีค่าอนุบาล ค่าเรียนอนุบาลนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวเอกชนหรือว่าอินเตอร์นะ แล้วก็พวกค่าเสริมทักษะต่างๆนะค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 80,000 ถึง 300,000 บาทนะหรือว่าอายุ 6 ปีถึง 12 ปีขึ้นไปนะคือจะเป็นป.1 ถึงป.6 นะฮะก็อาจจะมีพวกค่าใช้จ่ายทั่วไปด้วยแล้วก็พวกค่าเรียนพิเศษต่างๆนะอันนี้รายจ่ายก็อยู่ที่ประมาณ 100,000 ถึง 400,000 บาทนะแล้วก็ในส่วนของ 13 อายุ 13 ปีถึง 18 ปีนะม.ต้นม.ปลายก็จะมีติวเข้ามหาลัยด้วยแล้วก็มีค่ากิจกรรมต่างๆนะของลูกของเรานะก็จะอยู่ที่ 150,000 ถึง 500,000 บาทต่อปีนะ สุดท้ายนะก็คือมหาลัยนะก็คือจะมีค่ามหาลัยค่าหอพักค่าอาหารค่าใช้จ่ายรายเดือนนะก็จะอยู่ที่ 150,000 ถึง 600,000 บาทนะรวมตลอดเลยนะฮะตั้งแต่ลูกของเรานะอายุ 1 ขวบนะจนจบมหาลัยนะค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 3 ล้านบาทต่อคนนะฮะ คำถามต่อมาเราจะวางแผนเงินก้อนนี้ยังไงสมมติถ้าเกิดลูกเรายังเล็กนะเตรียมตัวได้ก่อนนี่ก็จะถือว่าค่อนข้างดีนะ แต่ถ้าเกิดว่าพวกค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องใช้ภายใน ปีหน้าถึง 3 ปีนะอันนี้เราสามารถเพิ่มผลตอบแทนนะไม่ว่าจะเป็นการเอาไปฝากประจำก็ดีนะแต่จะต้อง flexible นิดนึงนะจะต้องสามารถถอนออกมาได้เลยเพื่ออย่างน้อยก็ยังได้ผลตอบแทนนะ 1-2% อันนี้แล้วแต่นะ ในยกตัวอย่างอันนี้นะผมก็จะเป็นตัวตราสารทุนนะตราสารหนี้นะที่จะลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลต่างๆนะ ในช่วง 3 ปีแรกนะผลตอบแทนจะอยู่ที่ประมาณ 2% นะอันนี้ก็สามารถจัดการได้นะหรือว่า 4-6 ปีขึ้นไปนะเป็นแผนระยะกลางนะอันนี้เป็นยกตัวอย่างเบื้องต้นนะก็คือเราจะเพิ่มสัดส่วนของตัวตราสารทุนนะเข้ามา 50% ของพอร์ตเพื่อให้ตัวตราสารหนี้ยังคงอยู่นะเพื่อในระยะเวลานี้นะถ้าเกิดมันมีความผันผวนของตัวตลาดทุนนะอย่างน้อยตัวตราสารหนี้ก็จะลดความเสี่ยงตรงนี้ได้นะซึ่งผลตอบแทนที่คาดหวังจะอยู่ที่ประมาณ 5% ต่อปีนะ หรือว่าถ้าเป็นแผนระยะยาวนะ7ปีขึ้นไปนะอันนี้ส่วนตัวก็จะแนะนำเป็นลงดัชนีโลกฮะตราสารทุนระยะยาวไปเลยนะถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูนะก็สามารถดูที่คลิปอันเก่าได้นะผมเคยมีทำเปรียบเทียบไปนะว่าทำไมถึงต้องเป็นตราสารทุน ทั่วโลกนะแล้วทำไมระยะยาวนะโอกาสการขาดทุนก็จะลดลงนะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 8% ต่อปีนะฮะ เราลองมาเปรียบเทียบนะระหว่างลงทุนกับไม่ลงทุนกันดูนะก็คือแบ่งกันคือเราจะเริ่มออมกันตั้งแต่ตอนนี้นะแบ่งเป็นรายเดือนนะเดือนละ 5,000 บาท ระยะเวลาก็คือ18ปีนะรวมทั้งหมดก็คือ216เดือนนะเพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางการเงินของแผนการศึกษาลูกของเรานะก็คือถ้าเกิดเราไม่ลงทุนเลยนะเราก็จะมีเงินอยู่ที่ประมาณ 1,80,000 บาทนะแต่ถ้าเกิดเราลงทุนตามแผนไปเรื่อยๆนะผลตอบแทนได้ 8% ต่อปีนะก็เงินจาก 1,80,000 บาทนะจะโตขึ้นมา2เท่ากว่าๆเลยนะก็จะเป็นประมาณ 2,240,000 บาทนะซึ่งส่วนต่างของมันเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,100,000 เลยนะซึ่งจะเห็นเลยนะว่าผลตอบแทนของตัวดอกเบี้ยทบต้นนะระยะยาวนะจะให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างเยอะมากเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะตัวแผนการลงทุนนะ ผลตอบแทนในอดีตไม่สามารถ บอกถึงในอนาคตได้นะแต่ว่าแน่นอนนะการลงทุนหรือว่าการเลือกวางแผนประเมินความเสี่ยงของเราเนี่ยอย่างน้อยก็จะทำให้ต้นทุนทางการเงินของเราลดลงมาได้นะจะเห็นได้เลยนะว่าตอนแรกแทนที่เราจะมีเงินแค่1ล้านบาทนะเรามีโอกาสที่จะทำให้เงินเราเนี่ยโตเป็น2ล้านบาทได้เลยด้วยจำนวนเงินต้นที่เท่ากันนะ รีวิวกันอีกครั้งก็คือเริ่มต้นนะก็คือถ้าเกิดเราสามารถวางแผนได้ตั้งแต่แรกๆก็คือจะมีพลังของตัวประโยชน์นะดอกเบี้ยทบต้นนะในระยะยาวแล้วก็กำหนดเป้าหมายนะประเมินแผนการลงทุนนะเพื่อให้สอดคล้องกับตัวเงินที่เราจะใช้จ่ายนะแล้วก็สิ่งสำคัญนะก่อนที่เราจะลงทุนนะอย่างน้อยเราจะต้องมีการประกันความเสี่ยงนะถ้าเกิดเราเกิดเป็นอะไรขึ้นมาระหว่างทางนะแผนที่เราตั้งใจมาก็อาจจะล้มลงได้เลยเช่นกันแล้วก็ให้ความรู้ทางการเงินนะแก่เด็กๆนะเพื่อที่ให้เขาเนี่ยมีทักษะในการจัดการการเงินนะก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะ แล้วถ้าเกิดใครนะที่กำลังวางแผนทางการเงินให้กับตัวเองนะในการวางแผนการศึกษาบุตรนะหรือว่าการวางแผนเกษียณก็ตามนะหรือว่าค่ารักษาพยาบาลนะก็สามารถแอดไลน์ที่ QR code นี้ได้นะก็จะมีทางผมและทีมงานนะคอยให้คำแนะนำนะถ้าเกิดใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามสงสัยตรงไหนอยากให้เราทำคอนเทนต์แนวไหนสามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ที่คลิปด้านล่างได้เช่นกันนะวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ